แมวเม้าท์แล้ววันนี้นะคะ แมวเม้าท์ก็คือจะมาดูซีรีส์ของทางดูมันดิที่เขาปล่อยตัว teaser ออกมาสองเรื่องให้เราได้แบบรับชมกัน ซึ่งก็คือ Zomvivor และกี่หมื่นฟ้า แต่ว่า <coughs> กี่หมื่นฟ้าเนี่ยเขา on อี พี หนึ่งออกไปแล้วเรียบร้อย แต่เราอะยังไม่ได้ดูใช่ไหมเพราะว่า คือก่อนหน้านี้อะเราอะคิดว่าเฮ้ยจะดู trailer กี่หมื่นฟ้าดีไหม หรือว่าเราจะไปดูเต็มๆในเรื่องเลยดี แล้วเขาก็ปล่อยเพลงตัว เอ็ม วี ของ เป็น OST ของกี่หมื่นฟ้าออกมาใช่ไหม เราก็เลยแบบเฮ้ยจะดูดีไหมวะ หรือว่ายังไงดี แล้วก็ประกอบกับเฮ้ยเขาปล่อย Zomvivor มาแล้วเราอยากดู Zomvivor มาก แบบ Zomvivor เป็นซีรีส์ที่เราอะโอ้โหว้าวตั้งแต่ตอนที่เขาประกาศในงาน Line Up เลยใช่ปะเออ Line Up เมื่อชาติที่แล้วอะ เออ นั่นแหละเขาประกาศ Line Up ออกมานานมาก เราใช้เวลาในการทำนานมาก จนแบบ เออ แล้วเนี่ยเขาปล่อยมาแค่ first look ด้วยนะ ไม่ใช่แบบไม่ได้เตรียม launch ที่จะแบบออกฉายอะเออ มันเป็นแค่แบบ first look ให้เราเห็นแค่แบบสามสิบกว่าวิว่าแบบเออ เรื่องเรามันจะเป็นเนื้อเรื่องแนวๆประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ย เออพูดแต่ละไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรในสามสิบวินี้บ้าง แต่ว่านั่นแหละ เพราะว่าเราอะอยากดู Zomvivor ก็เลยเฮ้ยถ้าอย่างนั้นอะคลิปเดียวมันสั้นไปมันแบบสามสิบวินะพี่ เออ ก็เลยแบบเฮ้ยถ้างั้นอะเราดูตัว teaser กี่หมื่นฟ้ากับตัวไอ เอ็ม วี ของชื่ออะไรนะที่รักครับ เออ นั่นแหละของกี่หมื่นฟ้าด้วยเลย ก็เลยจะกลายเป็นคลิปมัดรวบดูมันดินะคะ โอเค ทุกคนซีรีส์สองเรื่องที่กำลังจะได้ดูในเร็วๆนี้เนี่ยกี่หมื่นฟ้าเนี่ยได้ดูแน่นอน อี พี หนึ่งเนี่ยได้ดูแน่นอน แต่ Zomvivor ก็ต้องปี สองพันยี่สิบห้า นะคะทุกคนก็นั่นแหละ เออ ช่วงก่อนหน้านี้เราแบบเข้าโรงพยาบาลด้วยไงก็เลยแบบโอ้โหถ้าใครที่เคยเห็นช่องเรามาจากการดู DMD Friendship อะก็จะเห็นว่า อี พี เดี๋ยวนะเราค้างไว้ที่ อี พี ไหนวะ น่าจะห้าหก สี่ห้าหกสักอย่างเนี่ย เออ น่าจะสี่ห้าหกเราไม่ได้ลง เพราะว่าช่วงนั้นเราแบบว่าเข้าโรงพยาบาลนะคะ เราก็เลยห่างหายไปเลยแบบ ไม่ได้อัปเดตช่อง เออ ไม่ได้แบบว่า อัปเดตคลิปใหม่ของช่องอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละทุกคนก็เลย หายไปจาก DMD Friendship แต่ว่าเรา ก็จะกลับมาแล้วนะทุกคน เราก็กลับมาแล้ว โอ้ยเสียง เราก็กลับมาแล้ว แล้วก็นั่นแหละ พร้อมในการกลับไปดู DMD Friendship ให้จบ จะได้รู้สักทีว่าแบบเฮ้ยใครเป็นผู้ชนะ แต่เราแอบเห็นคือ เราก็ตามนักแสดงในค่ายดูมันดีอยู่แล้วใช่ไหมก็เลยแบบเฮ้ยรีบๆไถฟีดแบบ เออ ไม่กล้าดูเลยอ่ะ เพราะว่าไม่อยากจะดู spoil ตัวเองว่าใครเป็นคนชนะอะไรเงี้ย เออ โอเคทุกคน ไปดูกันเลยไปเริ่มที่ซอมบี้กันเลยดีกว่าทุกคน
ในขณะนี้นะคะ นายกรัฐมนตรีค่ะได้เตรียมประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในเขตกรุงเทพมหานครนะคะ เบื้องต้นได้มีการสันนิษฐานค่ะว่า การแพร่ระบาดในครั้งนี้อาจมีต้นตอมาจากมหาวิทยาลัยนวัตกรรมเกียรติพัฒน์ค่ะ
อุ้ย อ๋อ ใช่พี่เวีย มีพี่เวีย พี่ป๊อกใช่ไหม อ๋อ มีเจนิสจนจำนักแสดงไม่ได้แล้วมีใครบ้างเนี่ย อุ้ยตายละ แค่นี้เองเหรอ สองศูนย์สองห้า ครับ แค่นี้ เนี่ยทุกคนเนี่ยมันแค่เนี้ยมัน <laughs> สามสิบแปดวิอ่ะ แบบเฮ้ยมันสั้นมากเลยอ่ะ รู้สึกว่าดูไม่ทัน รู้สึกแบบ เอ๊ะ อะไรเนี่ย เออ เดี๋ยวนะ เราจำนักแสดงไม่ได้แล้วว่ามีใครบ้าง เมื่อกี้เท่าที่เห็นก็มีพี่เบียร์ มีพี่ป๊อก น่าจะคิดว่าน่าจะใช้คำว่าน่าจะนะทุกคน อุ้ยไม่รู้ว่าผิด ไม่รู้ว่าผิดถูกผิดผิดถูก ไม่รู้ว่าผิดถูกแค่ไหนนะทุกคนก็คือเหมือนกับว่าเดาๆกันมาตั้งแต่แรกใช่ไหมว่า พี่เวียพี่ป๊อกน่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ของ เจนิสกับนูนิว เพราะว่าสองคนนี้เป็นพี่น้องกัน อะไรนนนิ้งอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมเออ ก็เลยคิดว่าพี่เวียพี่ป๊อกน่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ของนนนิ้งก็คือพี่เจนิสกับนูนิว แล้วก็ เมื่อกี้มีใครอีกนะดูไม่ทันเลย โอ๊ยตายละ รอดูสองพันยี่สิบห้าทีเดียวเลยได้ไหม <laughs> ขออีกรอบนึงขออีกรอบนึงได้ไหมคือมันสั้นจนไม่ได้ไม่ได้ใส่หูฟังอ่ะเออแล้วแบบ <laughs> ขอดูอีกรอบนึงได้ไหมคือแบบว่า รู้สึกว่าไม่ทันเมื่อกี้
ในขณะนี้นะคะ นายกรัฐมนตรีค่ะได้เตรียมประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในเขตกรุงเทพมหานครนะคะ เบื้องต้นได้มีการสันนิษฐานค่ะว่าการแพร่ระบาดในครั้งนี้อาจมีต้นตอมาจากมหาวิทยาลัยนวัตกรรมเกียรติพัฒน์ค่ะ
เป็นโรงเรียนในกรุงเทพแน่นอน เอ้ย มหาลัย มนวัตกรรมเกียรติพัฒน์นี่ไงนนหนิง โอ้ยพี่ซีนี่หว่า อ๋อ ดีมก็เล่นเหรอ อ๋อใช่ มีไอ้หนิงกับแพลว คือจนในตัวอย่างฉันก็ยังไม่เห็นณัฐสิทธิ์เนาะ <laughs> ฉันเป็นมัมหมี่ ฉันเป็นมัมหมี่เยลลี่แบบนูนิวกับนัทใช่ปะ <laughs> เราคือณัฐสิทธิ์อะ ฉันแทบจะไม่เห็นน้อง ใน ทุกอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องเนี้ย มีน้อยมากแบบน้อยนิดเดียวค่ะ ที่เป็นแบบว่าเกี่ยวกับณัฐสิทธิ์อะ โอ้ คือ รู้แต่ว่าน้องน่าจะเป็นเด็กเนิร์ดคนหนึ่งที่แบบใส่แว่นด้วยน้องนัทอะเออ เพราะว่าเห็นรูปเบื้องหลังที่ เคยปล่อยออกมาเมื่อสักพักหนึ่งแล้วอะเออ ตอนที่ริทูรอบแรกก็ไม่เห็นนัท น้องนัทอย่าบอกว่าหนูเป็น last boss นะลูก เออ งง ยังอึ้งอึ้งอยู่เลยแบบหุ้ยสามสิบแปดวิมันเร็วมาก ยังไม่ทันได้รู้อะไรมากมาย ก็เนาะเขาปล่อยมาเป็นแบบ first look ที่แบบ เออ ให้ดูว่า เออ เรื่องเราเป็นเกี่ยวกับอย่างนี้นะ เออ ก็รู้แค่นี้จริงๆ รู้แค่ว่า เออ เป็นมหาลัยเทคโนโลยีที่อยู่ในกรุงเทพแน่นอน แล้วมันเป็นเรื่องใหญ่ถึงขั้นแบบรัฐบาลสั่งปิดกรุงเทพแล้วอะไรเงี้ย เออ ใหญ่โตว่าแล้วทำไมถ่ายทำนาน มันถ่ายทำยากแน่นอนนะทุกคน โอ้ย ต่อไปก็เมื่อกี้มัน ตื่นเต้นกันมากพอแล้ว <laughs> เราไปดูความน่ารักสดใสใน trailer กี่หมื่นฟ้ากันดีกว่าทุกคน ก่อนที่เราแบบว่าจะไปดูซีรีส์เต็มนี่แหละเขาลง อี พี หนึ่งมาละ เราก็เลย เออ มัดรวบเลยเพราะว่าไหนๆเดี๋ยวเราจะไปฟังเพลงที่รักครับใช่ไหมเฮ้ยหรือว่าเราจะดูแค่เพลงที่รักครับดีวะ
สวัสดีครับ ผมชื่อที่รัก ใครๆก็ชอบบอกว่าผมทำตัวเป็นที่รักสมชื่อเลย
ตายแล้วที่รัก
สวัสดีครับพี่
อุ้ย สลอม
ผมแค่มีความสุขกับการให้ คิดบวกเข้าไว้
น่ารัก
ไม่อยากมีปัญหากับใคร
คืออะไรอ่ะ บ้านอยู่ต่างจังหวัดเหรอ
จนกระทั่ง
ว้าย ตายห่าน โอ้โห
พี่หมื่นฟ้า
เลอะอะไรขนาดนั้นน่ะ
รุ่นพี่หล่ออันตราย ที่ใครๆก็พูดว่าอย่าไปมีปัญหากับพี่เขานี่
อาบน้ำใหม่เท่านั้นน่ะ
พี่หมื่นฟ้าคงไม่น่าโกรธหรอกมั้ง
ไม่โกรธหรอกมึง
อ๋อ
ชิล
เรื่องนี้เป็น rom-com ใช่ไหม
ไอ้ดีมึงเป็นน้องพี่หมื่นฟ้า confirm หน่อยดิว่าพี่หมื่นฟ้าหล่ออันตราย
มึงเพ้อเจ้อกันไปใหญ่แล้ว
จริง
น้องป๋อ
ตอนนั้นอะ หนักกว่าตอนนี้อีก
เก็บเอาให้หน่อยครับ
ตั้งแต่ดู DMD Friendship ฉันมองป๋อเป็นโพซ้าย ไม่ได้อีกต่อไป
น้องแม่งโดนแน่เลย
จะบ้าคือแบบว่า
กูว่าไม่รอด
โอ้ย นี่ไง อูเซฟ
กูว่านะ พี่หมื่นฟ้าอาจจะรอสั่งเก็บมึงอยู่ก็ได้
โห เลยเหรอ
ถ้าพี่กูเป็นแบบที่พวกมึงพูดอะแก้มย้อยแม่งโดนเก็บไปนานแล้ว
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ ทำไมอ่ะ ก็แค่ส่งบอลให้เอง
น้องที่รักพี่ขอยืมตัวน้องที่รักแป๊บนึงนะครับ
อ่า
มึงคิดเหมือนกูปะว่าพี่โออ่ะแม่งไม่น่าไว้ใจเลย
ชื่ออะไรนะ
ที่รักไม่ดื่มแอลกอฮอล์ค่ะโบ
ไม้ไม่ใช่ใช่ปะวะชื่ออะไรนะ
ไม่มีแอลกอฮอล์ครับ
เขาเขาอยู่จี
น้องที่รักดื่มได้ครับ
เอ็ม เอ็ม อ่ะ
พี่โอ้นิสัยไม่ดี ความรักเมา
อุ๊ย อุ๊ย ทำอะไรน้อง
เมาอะไรเนี่ย
มึงเป็นใครมายุ่งเชี่ยอะไรด้วยวะ
นี่แฟนกู
โอ้
แฟนมึงเหรอ
อุ๊ย เมา
รักปวดหัว
เอาลูก
แม่
พ่อไม่ยอมหอมหัวรักอ่ะ
ซีนในตำนานซีนในตำนาน
หอมหัวรักหน่อยหอมหัวรักหน่อย
น่ารัก
พ่อหอมหัวรักหน่อยนะ
โอ๊ย
เอาไงดีวะเนี่ย
บทนี้อ่ะน้องกล้องเท่านั้นอ่ะ
หอมแล้วครับ
เป็นคนอื่นไม่ได้เลยอ่ะว้าย
ที่รักเมื่อคืนแกสร้างเรื่องแล้ว
ไม่
แบบนี้คนในงานวันนั้นก็ต้องคิดว่าเราเป็นแฟนกันใช่ไหมครับถ้าเราแกล้งเป็นแฟนกันไปเลยพี่โอก็จะไม่มาหาเรื่องพี่หมื่นฟ้าครับพี่เขาก็จะได้ไม่มายุ่งกับรักด้วย
พี่เห็นด้วยครับแต่ พี่แสดงออกไม่ค่อยเก่งอะครับ
รักว่ารักเอาอยู่
งั้นพี่คงต้องรบกวนเราแล้วแหละ
รักเอาอยู่
ตอนนี้เราตกลงแกล้งเป็นแฟนกันแล้วนะครับ
ครับ ตกลงแกล้งเป็นแฟนกัน
โอ้ยตายแกล้งแบบใดเนี่ย
เขาทำกันอย่างนี้ใช่ไหมครับ
แกล้งแบบใด
พี่ฟ้านี่เก่งเหมือนกันนะเนี่ย เก่งเรื่องความรักอะครับ
พี่ไม่ได้เก่งเรื่องความรักหรอก พี่กำลังเรียนรู้จากที่รักอยู่นะ
อุ้ย ตาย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 
รักเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ใจสั่นๆนะ
หวั่นไหวอะดิ
ใจมันเต้นแรงอะ
โอ้ตาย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  น้องหัวกลมจังเลย <laughs> น้องหัวกลมมาก
ทำอะไรน้องกู มึงตาย
โอ้ หุยหุยหุยเดี๋ยวนะเห็นแวบๆนั่นพ่อแม่เหรอ
หมื่นฟ้าเป็นแฟนกันจริงๆ
พ่อแม่ใครอ่ะ
ยิ้มเหรอ เขินชัวร์
อีคนที่มันแกล้งเป็นแฟนกันอะมันก็แกล้งกูกันแบบนั้นแหละกูจับมานักต่อนักละ ใช่ปะ
คุณหนูคะ
พี่ฟ้าว่าตอนนี้เราเหมือนแฟนกันหรือยังเหรอครับ
ก็เกือบแล้วนะ ก็เรายังทำกันไม่ครบเลย
เรายังขาดอะไรอีกเหรอครับ พี่ฟ้าอยากแกล้งรักสิครับ
ไม่
ว่า อันนี้เก็บไว้ทำกับคนที่พี่ชอบจริงๆดีกว่าไหมครับ
แล้วถ้าพี่ไม่ได้แกล้งล่ะครับ
รักขอบคุณพี่ฟ้ามากๆนะครับ ที่ทำให้รักกล้าเป็นตัวเองมากขึ้น
ไม่ใช่แค่พี่หรอกที่เก่งอะ แต่เป็นน้องที่รักที่เก่งเหมือนกันนะรู้ไหม
โอ้ยไอ้เบฟ นี่คัดทำไมเนี่ย
อ๋อพี่ชื่อเบฟ
ใจไม่ได้อ่ะขอกูทำใจแป๊บนึงได้ปะ
อุ้ยน่ารักอ่ะเพลงน่ารักจัง ฉันเห็น challenge TikTok อยู่อะไรอ่ะ อุ้ยน่ารักจังเลยน่ารักมากเลยคือแบบว่า เรื่องนี้มันเป็นแบบ rom-com ใช่ไหมก็ทางถนัดดูมันดีอะเนาะรู้สึกว่าดูมันดีก็จะถนัดกับ rom-com อะไรแบบเนี้ยเออแต่ว่าเรื่องนี้น่าจะเบาๆแบบ เบาเออ น่ารักดีก็ดูเบาสบายแล้วก็ โทนสีสวยแบบว่าสีแบบ เป็นโทนสว่างสว่างน่ารักน่ารักมากเลยโดยเฉพาะพื้นหลังแทบจะทุกซีนของที่รักเออมันก็เลยยิ่งส่งให้ที่รักดูเป็นเด็ก สดใสแบบสว่างสว่างแบบ เหมือนมีสปอตไลท์ส่งมาแล้วแบบฟุ้งๆน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเออ แล้วก็ด้วยการแต่งตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเจ้าหมวยอะน้องก้องอะก็น่ารักคือ นึกไม่ออกเลยว่าถ้าเกิดบทเนี้ยแบบจะเป็นใครได้นอกจากน้องก้องอะคือแบบมันน่ารักมากเลยทุกคน เออแล้วก็ฉันน่ะไปดู DMD Friendship ใช่ปะเราก็เลยรู้จักมาบ้างละเจนสี่มีเมื่อกี้มีน้องแพทกับ ป๋อที่อยู่แก๊งเดียวกับน้องที่รักใช่ไหมแล้วก็เหมือนจะเป็นอู่เซฟที่อยู่แก๊งหมื่นฟ้าเออ ตอนที่เป็น pilot เนี่ยจำไม่ได้ละเพราะว่าตอนนั้นยังไม่รู้จักเด็กเจนสี่ก็จะจำหน้าไม่ได้ว่าใครอยู่ไหนบ้างแต่ว่าจำน้องป๋อได้เพราะว่าเคยเห็นน้องป๋อผ่านๆมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ หุยน่ารักน่ารักมากเลยอ่ะแค่แบบ teaser ตรงนี้ trailer ที่ตรงแบบนิดเดียวตรงนี้แบบน่ารักมากเลยอ่ะอยากดู อี พี หนึ่งละแล้วก็นั่นแหละเดี๋ยวจะดูกี่หมื่นฟ้าแน่นอนนะคะทุกคนแบบ เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่แบบเฝ้ารอแล้วก็เฮ้ยแกฉันแบบแย่จังเลยอ่ะ <laughs> ฉันมองน้องป๋อโพแบบ เป็นแบบ เออแบบ เป็นโพซ้ายอ่ะเออตลอด ตั้งแต่ช่วงเปิดตัวเจนสี่มาใช่ปะว่าแบบเออเนี่ยก็เห็นป๋อเห็นอะไรอย่างเงี้ยมา อย่างตอน DMD Friendship อี พี แรกๆเงี้ยฉันก็จะพูดเสมอแล้วแบบนุ้ยเนี่ยทำไมเจนสี่มันมีแต่แบบน่ารักทั้งนั้นเลยวะแล้วก็มีแบบว่าเออที่ดูแบบว่าเป็นโพพี่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีป๋อมีอู๋อะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแต่ว่าตั้งแต่ตีตีเข้ามาในชีวิต <laughs> ลูกชายฉัน <laughs> ฉันเป็นแบบว่าเออแม่น้องตีตีใช่ปะแล้วก็เออ ตั้งแต่ ป๋อได้เจอกับตีตีที่เป็น อี พี การแสดงที่ฉันดูค้างเอาไว้อะเออมันทำให้ฉันมองป๋อเหมือนเดิมไม่ได้อีกแล้ว เฮ้ยแกคือแบบว่าฉัน ป๋อตีตีเนี่ยเคมีน่าสนใจมากนะเออบอกเผื่อไว้ บอกเผื่อไว้ว่าแบบเออเป็นเคมีที่น่าสนใจมาก คือแบบว่า ลูกชายฉันน่ะ เคมีกับป๋อดีมาก แล้วคือ ตั้งแต่จบที่เราดู อี พี การแสดงนั้นมาใช่ปะแล้วคือมองน้องป๋อเป็นโพพี่ไม่ได้เลยอะคือคือแบบ เฮ้ยแต่ถ้าเล่นเป็นโพพี่ก็ไม่ติดนะ เพราะว่าพันลีก็เป็นโพพี่ใช่ไหม คือไอ้นิยาย Set Your Sky อ่ะ ฉันอะ อ่านตัวพันลีมาคร่าวๆ เออ ตัวกี่หมื่นฟ้าไม่ได้อ่านมา ไม่ได้อ่านแบบไม่ได้แตะมาเลยอะแต่ว่าฉันอะไปอ่านใกล้แค่พันลีแบบไปอ่านแค่ช่วงต้นๆมาอะไรอย่างเงี้ย ก่อนที่แบบเขาจะปิดใช่ปะแล้วพอเหมือนอ่านไปสักพักหนึ่งแล้วฉันก็แวะเวียนไปทำอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ย กลับมาอีกทีนึงเขาปิดเรื่องแล้วก็เลยแบบเฮ้ยซื้อเก็บเอาไว้ที่เป็นอีบุ๊กอะแล้วก็ ทิ้งไปเลย เออ ซื้อค้างเอาไว้อย่างนั้น แล้วก็ยังไม่ได้อ่านเลย จนถึงตอนนี้เออ ก็เลย เห็นใกล้ใจละ แต่ว่า ถ้าเป็นป๋อตีตี ใกล้ใจในหัวฉันอะเป็นลุคแบบโอมหรือน้ำปิง เออ ทุกคนรู้ป่ะ จริงๆตอนแรกอะตอนประกาศกี่หมื่นฟ้าว่าจะทำกี่หมื่นฟ้า ในหัวฉันอะ มี image เป็นโทมัสน้ำปิงด้วยซ้ำนะรู้ป่ะ เออ รู้เลยว่าเป็นเรือผีอะเออ แบบว่า ตอนที่ไปอ่านคร่าวๆมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปอ่านตัวใกล้ใจกับพันลีใช่ปะรู้สึกว่า เออ ตัว image ตอนแรกอะมองเป็นโทมัสน้ำปิงอะแล้วแบบ อ๋อแต่เขาประกาศเป็นน้องก้องอะเพราะว่าเขาคู่กันมาตอน ดี เอ็ม ดี Friendship ใช่ปะก็เลยแบบอ๋อ ถ้างั้นอะถ้าเกิดว่าได้ลงกี่หมื่นฟ้า ถ้าเป็นคู่โทมัสจริงๆก็คงเป็นน้องก้องมั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โอเคเป็นน้องก้องจริงๆเฮ้ยเรามันเรือผีใจบาป พี่เก่งขอโทษค่ะ เออแล้วแหละ เออ นั่นแหละเฮ้ย ไปทุกคนไปฟังเพลงที่เป็นแบบว่า OST เป็นแก่นของเรื่องนี้ดีกว่า เป็นเพลงที่แบบว่า เป็น first OST ที่เป็นแบบว่าธีมหลักของเรื่อง เออ เป็นเพลงธีมหลักของเรื่อง ชื่อเพลงว่าที่รักครับนะคะทุกคนไป อุ้ยได้แอดลาสด้วยว่ะ ใครอ่ะ อ๋อ โทมัสมานั่ง น่ารักอ่ะ
เธอถามว่ารักเท่าไรบอกเลยว่าตอบยากสุดๆ เพราะร ที่มีให้เธอใหญ่โตยิ่งกว่ามหาสมุทร
เฮ้ยน่ารัก
Every day every night รู้แค่ว่าใจมัน
ไอ้ไหน
missing you
น่ารักจัง
ฉันชนะฉันชนะและทางก็ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์
เธอที่ฉันรู้สึกคงไม่อาจจะพูดไปมันเพลงที่บอกว่าพูดไม่เก่งแต่ว่ารักหมดใจความรู้สึกพิเศษที่ไม่เคยจะให้ใครแต่ว่าสิ่งที่เกิดก็ไม่รู้จะเรียกไง
เฮ้ย ม้วนกลมๆจังเลยวะ ม้วนดูกลมๆ
Baby you're my sky and let me be your sky
แล้วมิวออนยืนอยู่กับ
มีแต่เธอเท่านั้น
ไอ้เจ้าน้องไอ้นั่น นะ
You're my only one ที่รักครับ
เออนี่เห็นแล้วใน TikTok
ที่รักครับ Only you ที่รักครับคำเดียวที่อยู่ในใจ คนเดียวไม่แบ่งให้ใครแค่นี้คงพอเข้าใจ You are mine ที่รักครับ
น้องกล้องมันสว่างจริงน้องน้องแบบ เหมือนมีคนสาดแสงเข้าไปแล้วก็แบบเป็นแสงฟุ้งๆออกมา
Only you
เป็นแสงแบบเด็กสดใสอะ โทมัสก็หล่อหล่อแบบเหมือนไม่ใช่มนุษย์มนา อ้าว อุ้ย
Whatever you do เธอคงจะไม่รู้ว่าน่ารักเท่าไร Whatever you are มันไม่ธรรมดาเพราะเธอไม่เหมือนใคร You make me fall
เอ้ย
ให้ฉันคิดถึงแค่เธอในใจมีแค่เธอ
อุ้ยเห็นถ่ายโพลารอยด์นึกถึง ดี เอ็ม ดี Friendship เลยอะ
You're my only one ที่รักครับ
อุ้ยน่ารัก
Only you ที่รักครับ
แล้วท่าน่ารักด้วยเนาะเพลงก็น่ารักอ่ะ
Only you ที่รักครับคำเดียวที่อยู่ในใจ คนเดียวไม่แบ่งให้ใคร
ฉันเห็นตอน
แค่นี้คงพอเข้าใจ
งาน น่าจะเป็นงานดู อี พี หนึ่งมั้ง
ที่รักครับ
คิดว่านะคิดว่าน่าจะใช่ เห็นตอนแบบว่าที่คนเขาคัดมาลง TikTok อะว่าแบบ อู๋กับเจ้าป๋ออะลายเต้นแบบโห ดูรู้เลยว่าใครเป็นบอยแบนด์อะ
You're my only one ที่รักครับ
เออแล้วแบบอยู่ซ้ายขวาคนละข้างของเวทีอะแล้วแบบเต้นแบบโอ้โห
ที่รักครับ
นั่นแหละเห็นคลิปนั้นอะใน TikTok อะเราได้ยินเพลงแล้วแบบอุ้ยเพลงน่ารักจังอะไรเงี้ย
ที่รักครับคำเดียวที่อยู่ในใจ
ก็เลยเพิ่งเห็นเหมือนกันว่าเป็น ATLAS
คนเดียวไม่แบ่งให้ใครแค่นี้คงพอเข้าใจ You are mine ที่รักครับ
น่ารักจังอุ้ยตายละ
ที่รักครับ
น้องวินเหมือนสามสามขวบ
Only you
แต่ว่า น้องแบบสูงมาก
ที่รักครับ
feel like ขยอมเลยอะ
ที่รักครับ
อุ้ยน่ารัก โอ้ยตายละป้าข้างบ้านมากเอ้ยลุงข้างบ้าน feel like ลุงข้างบ้านมาก น่ารักก็ที่รักครับ อุ้ยน่ารัก กี่หมื่นฟ้า on ช่องวันไอฉีอีโอเค ได้ได้ได้ ได้ข้อมูลละไอฉีอี <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวเตรียมจะดู อี พี หนึ่งอยู่แล้วด้วยไง เฮ้ย แต่ว่าเขาให้ reaction เวอร์ YouTube หรือว่า น่าจะให้ reaction เวอร์ YouTube เนาะ เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็นซีรีส์พวกนี้เขาจะให้แบบว่าเวอร์ uncut เอ้ยเวอร์ cut แล้วก็ไปดู uncut ต่อเอง โอเค โอเค ได้ได้ได้ คือนั่นแหละ เดี๋ยวเรากำลังจะดู อี พี หนึ่งละ อุ้ยแต่ว่า ดึกยังเนี่ย ดู อี พี หนึ่งไหวไหมเนาะ <laughs> เออ ดู อี พี หนึ่งก็ไหวนี่หว่า โอเค ก็งั้นเดี๋ยวคลิปต่อไปก็อาจจะเป็น reaction อี พี หนึ่งของกี่หมื่นฟ้าไปเลยก็ได้ ดี เอ็ม ดี Friendship ของ It Take Two ยังดูไม่จบเลย จะดูกี่หมื่นฟ้าแล้วแกเลิศเกิน <laughs> นั่นแหละ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะไม่ทันเอาไง เออ เดี๋ยวมันจะไม่ทันเอา มันแบบว่า อีกไม่กี่วันข้างหน้าเดี๋ยวก็ อี พี สองแล้ว เพราะฉะนั้นก็เนี่ยแหละทุกคน It Take Two มาแน่ๆ เดี๋ยวจะตามให้ทัน เพราะว่าเราอยากรู้ด้วยว่าคู่ไหนชนะ คือแบบว่าวัน Final อี พี อ่ะ <coughs> นี่ไม่กล้าเลื่อนผ่าน Timeline เลยรู้ปะแบบว่า คือกลางคืนอะไม่ได้ดูแหละ แต่ว่าตื่นเช้ามา พอเข้าทวิตมาใช่ปะเข้าแบบ X อะมันก็จะมีคนที่เขา เออ โพสหรืออะไรอย่างงี้ แล้วแท็กมันก็แบบมีติดมีป๋อกับตีตีแท็กติดเทรนด้วยทุกคนคือแบบ มันจึ้งเกินมันจึ้งเอ่ยจึ้งใจ นั่นแหละ มันก็เลย นิดนึง เราก็เลยไม่กล้าช่วงนั้นน่ะ ไม่ไม่ค่อยกล้าไถฟีดเลยกลัวจะเจอกลัวจะเห็น spoil เออเฮ้ยไปดีกว่าทุกคนก็น่ารักมากเลยสำหรับที่รักครับและกี่หมื่นฟ้านะคะทุกคนก็ฝากสนับสนุน support ดูมันดีกันต่อไปเรื่อยๆด้วยนะคะทุกคนทั้ง Zomvivor ที่ปล่อย first look ออกมาก็จะได้ดูกันในปีหน้าเนาะส่วนที่ดูแน่ๆเนี่ยได้ดูตอนนี้แล้วแน่นอนเนี่ยคือกี่หมื่นฟ้ากำลังแบบ launch ออกมาให้ทุกคนได้ดูแล้วกำลัง on อยู่เลย ก็โอเคค่ะทุกคนฝากสนับสนุน support ดูมันดีด้วยนะคะ ทุกคนฝากสนับสนุนเด็กๆดูมันดีทุกคนเลย เป็นค่ายที่แบบว่าผลิตซีรีส์ <coughs> ดีๆ ออกมาให้เราได้ดูเสมอ แล้วก็ production ก็ดี แบบว่าทำงานอย่างตั้งใจ เออ ถึงแม้ว่าจะมีระบบเล็กน้อยที่เรารู้สึกแบบ เฮ้ย แต่ว่าซีรีส์เขาดีทุกคนก็สนับสนุนกันต่อไป ค่อยๆแก้ ค่อยๆ เออ ไป ทุกคน ไปฟังกันด้วยนะ ATLAS ที่รักครับนะคะ Only One ใน DMD Music นะ แล้วก็กี่หมื่นฟ้าดูที่ช่อง Mandee Channel ใช่ไหม แล้วก็มีไอฉีอีเป็นเวอร์ชันเต็มนะคะ แล้วก็ on สดช่องวันเนาะ เวลาเดียวกันกับไอ้ DMD Friendship มั้งใช่ไหม เออ นั่นแหละทุกคนมาเลยนะคะ เออ ว่าจะไปดูกี่หมื่นฟ้า อี พี หนึ่งต่อ